ຂໍກາບສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ ບໍ່ວ່າຝັ່ງໄທຫຼືວ່າຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ນີ້ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງแม่ต้าพี่น้องเอ้ย ນີ້ກໍຕອນທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງ แม่ต้าก็มาซ่อยงานแจกข้าวของแม่เฒ่าดวงຫັ້นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ได้ขอเวลานอกถ่ายคลิปให้พี่น้องดูพี่น้องชมไปนำกันพี่น้อง จัก 10 นาทีพี่น้อง มาซ่อยเวียกงานแจกข้าวพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้อง มาซ่อยพี่น้อง หลายผู้หลายคนมาซ่อยกันพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินຫັ້นแหละพี่น้อง แขกในงานเฮาก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่างานบุญพี่น้อง เฮาก็บ่คือมื้อเพิ่นเสียเนาะ เฮาก็สิ ไผมาเฮาก็สิได้ยอข้าวโลดพี่น้อง ไผมาก็ยอ ไผมาก็ยอหั้นนะ เฮาก็สิได้นึ่งข้าวต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวยังบ่หลายว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาก็สิได้เกียมนึ่งข้าวต่อพี่น้อง ไปเบิ่งเลยพี่น้อง แขกในงานเฮาก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้อง เบิ่งนำกันจ้า หลายผู้หลายคนพี่น้อง ติบข้าวก็ติบบักใหญ่พี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็ซอยหนังพี่น้อง ซอยหนังเกียมสิก้อยพี่น้องเอ้ย สิยำว่าซั่น เกียมสิยำพี่น้อง ป้า คือแหนคักแท้เนาะ บ่ได้เห็นเด้ ผู้ลางคนคือแหนหนังคักแท้เนาะ
เฮ้ย
<laughs>
เตี้ยเอานำแม่นาง
เอาไปหยัง
เอาบ่ เอาบ่ ผู้ขาสิยำให้แน่
ทางครัวเฮากับผู้วีแมงวันก็ใส่สองถุงยางไปเลย ตักละเพิ่นต้องใส่ไล่แมงวันพี่น้อง
ขมบ่แจ่ว
เฮาบ่มักมันขม
แขกในงานเฮาก็หลายผู้หลายคนพี่น้อง โอ้ ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันได้เลยพี่น้อง แม่ต้าก็ได้ซอยเพิ่นแล้วแหละพี่น้อง ไปเบิ่งทางอันในเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามีกองบุญอยู่จักกองเนาะ ทางนี้ก็ล้างถ้วยพี่น้อง ล้างถ้วยล้างกระโตก มื้อนี้สาวอินเพิ่นไคแน่แล้วพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ลงมาอยู่พี่น้อง จักเพิ่นไปทางใด ทางนี้ล้างกระโตกล้างถ้วยพี่น้อง กองบุญก็มีอยู่หกกองพี่น้อง สอง สี่ ห้า หกกอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกองพี่น้อง กองบุญมีอยู่หกกองพี่น้อง ລູກຫຼານເພິ່ນເຮັດນຳແມ່ເຖົ້າດວງເນາະ ນະ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງ ມາຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານ ມາໂມນຳເພິ່ນ ກະທາງເຖົ້າທາງແກ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ພາກັນເຮັດວຽກແລ້ວກໍອອກມານັ່ງພັກເຢັນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ແດດແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດຮ້ອນອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ທາງເຕັນເຮົາກະພຸ້ນ ຮອບແລງກະສິຫຼາຍອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອບເຊົ້າກະຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ເພາະຮອບທ່ຽງເນາະ ມັນແດດ ໃຜກະສິບໍ່ຄ່ອຍມາປານໃດພີ່ນ້ອງ ກັບມາທາງຄົວເຮົາຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແດດມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສົງໄສຝົນສິຕົກອີກແລ້ວຮອບແລງ ແດດໂພແດດໂພ ແດດຈົນເປັນໄຮ ເປັນໄຮຫຍິບໆ ຈົນເປັນໄຮເປັນເຫືອດ ທາງຜູ້ເຂົາເຈົ້າຄົວປາຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງ ວ່າຢ້ານອາຫານເຮົາບໍ່ພຽງພໍວ່າຊັ້ນ ເອົາປາມາເພີ່ມ ວ່າສິໝົກໃສ່ພາເຂົ້ານຳບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຫັ້ນນະ ເຮົາກໍພໍໄດ້ແຕ່ວ່າເປັນແຂກຊ່ອຍງານພີ່ນ້ອງ ມີຍໍແຂກເຮົາກໍຍໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້າງຖ້ວຍຊ່ອຍກັນ ເອົ້າ ສາວອິນ ສາວອິນເພິ່ນກິນຊີ້ນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກິນໄດ້ແຕ່ເຂົ້າປຸ້ນ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນວ່າກິນເຂົ້າປຸ້ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນຊີ້ນພີ່ນ້ອງ ກິນຊີ້ນບໍ່ໄດ້ ຕັ້ງຊົງຂຶ້ນ ທາງນາງກະໄຄແນ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາການເພິ່ນກະໄດ້
เฮ้ย ไปเอาปลาไปทอด ไปเอาปลาไปน่ะ ไปสิหมักให้ ทอดบ่ บ่ได้หมักไว้โลดแหละ ทอดกินกับตำบักหุ่งบ่ เอาคนมาแลงบ่ หมักไว้แล้วก็
ทางຄົວເຮົາກະຜູ້ວີກະວີ ວີແມງວັນ ໄລ່ແມງວັນ
เด้นี่ให้แม่บอยนี่ แม่บอยไปล้าง ผู้ที่เฮ็ดเครื่องหมัก
ให้แมว ก็น้องว่าเดี๋ยวนี้แค่พระเอาอื่น
ใส่ก้าง
ฮ้อนอีหลีอีหลอพี่น้อง แดดกะแดด
เด้น่ะ
ตายแล้วแหละ
ฮ้อนกะฮ้อน อันนี้ຕົ້ມໜັງພີ່ນ້ອງ
แล้วมื้อแลง
ຕົ້ມແລ້ວລະຊອຍບໍ່ ຕົ້ມໃຫ້ມັນອ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ
ປາຈັກໂຕຫາ
ຕິບເຂົ້າກໍມີແຕ່ຕິບບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວອິນຖືແຂ້ວ
มึงล้างบ่สะอาด ว่าสิบ่มาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวกูจะพาไปหาผัวใหม่อยู่
ปาดโธ่
ว่าอยากได้ผัวใหม่ให้มันใหญ่กว่าเก่า
โอ้ แม่จันเว้าแล้วเด้อ
ทางนี้เฮ
าก็นึ่งข้าวพี่น้อง แผนกนึ่งข้าว ผู้ซ่อยก็ซ่อยพี่น้องเอ้ย อีซูซุบ่
อย่าปล่อยมันแน่ ผักอยู่ อย่าปล่อยมัน
ซ่อยข้าวเฮากะจกใส่ถุงเลยพี่น้องเอ้ย สิใส่ถุงยาง บ่ได้ใส่โฟม
ไหน
หึ
เอาบ่แม่เตี้ยกะ
เอามา
เฮาบ่อยากเผ็ดเนาะแม่เตี้ย
แม่น
ลืมใส่บักพริก
โอ้ย สะพ่อหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ใส่แต่ต้นตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
แม่จันลืมใส่บักพริก
สะ
พ่อจังสิอันสิอันจืดๆ อันเจ้าบ่ฮู้เมื่อเผ็ด กินตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
งานพี่น้องเอ้ย
แม่จันมัก โอ้ย หอมเด้
จางเข้ม
จางหรือเข้ม หาดมเบิ่งอีก โอ้ย เชฟเฮานี่บ่ต้องห่วง
เบอร์ 1 เด้ค่ะ
ยืนหนึ่งเลย บ่มีซีม ดมมาโลด ตำหุ่งได้เว้าว่าบ่เผ็ด <laughs> ว่าน่ะเผ็ดเฉย <laughs> ขนาดลืมเด้
ใส่แต่บักพริกติดผงตำบักหุ่ง
หมักปลาพี่น้องเอ้ย เตรียมสิทอดพี่น้อง
เอาเฮ็ดหมดแล้ว
บ่ เฮ็ดได้ เขาสิแบ่ง
อุ้ย เอามาให้หยัง
แบ่งไว้ต่างหาก นี่ เอาอันนี้ นี่ ชามนี่โปะไว้
พี่น้อง ทางนั้นน่ะกำลังผักปลาลาบอยู่พี่น้อง ปลาเกียมสิลาบ อยู่ฮ่มต้นไม้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้อง ผักแล้วเขาเจ้าก็สิลาบ ลาบเป็นลาบเหนียวแหละพี่น้องเอ้ย ในงานแจกแม่เฒ่าดวงพี่น้อง แดด โอ้ย แดดเป็นแดดพี่น้อง ฮ้อนเป็นฮ้อนมื้อนี้ โพดโพแดดแฮงดีหลอ ทางนี้ก็ซอยหนังพี่น้อง ยังบ่ได้แล้ว ให้แม่ต้าถ่ายคลิปไปก่อนพี่น้อง 10 นาที เดี๋ยวสิซอยเพิ่นซอย
เอาลง เอาลง ไปแนวใหม่ ว้าย ไม่ไปเฮ็ด เฮ็ด
อ้าว
ไปแหลกบาดนี้นะ โอ้ย ว่าไปหมดลงแล้ว ปีดอีกเลย
ซอยหนัง อันลาบใส่กันกับเนื้อพี่น้องเอ้ย ตื่มกันพี่น้อง แซ่บๆคือกันพี่น้องเอ้ย แขกในงานเฮาก็ยังบ่หลวงบ่หลายพี่น้อง สาวอิน
จักสิไว้ได้เบิ่งในถ้วยกะโต
ไปเบิ่งดูก้างมันพี่น้อง ป้า นี่นะเกียมสิทอดพี่น้องเอ้ย ทอดหัวกับก้างพี่น้อง ทอดยอแขกตอนแลงพี่น้องเอ้ย ทอดยอแขกรอบแลง รอบแลงเฮาก็สิคนสิหลายอีกพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงเที่ยง คนก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย รอบแลงนี่อาจสิหลายกว่าเก่า กว่ารอบอันเที่ยงพี่น้อง เพราะว่าค่ำมาเนาะ มันแดดอ่อนเด้ ไผก็ทยอยทยอยมาทีละเล็กละน้อย เป็นตาแซ่บพี่น้อง ทอดแล้ว
มีรสดีหมักเด้
ยังบ่ได้หมักบ่
ยัง
เฮาก็ใส่แต่หัว
ใส่นั่น หัวสิงไค
หัวสิงไค ยังบ่ทันได้หมักพี่น้องเอ้ย แม่จันเป็นคนหมัก เป็นเชฟเองพี่น้อง เพิ่นยังหมักตัวนั้นอยู่พี่น้อง แม่ต้าก็พู้นแหละ ค่ำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้ลงเมือ อยู่ซ่อยเวียกเพิ่นไปก่อน สิไปซอยหนังซ่อยเพิ่นพี่น้องเนี่ยก็ได้ ขอถ่ายคลิปไปก่อน 10 นาทีพี่น้อง แม่ต้าก็สิได้จบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพียงเท่านี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง กดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆช่องของแม่ต้าแน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ช่องน้องมิตร ช่องบ่าวต้านำพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี